ช่อง Lekky Guide เล็กกับพี่เอสองคนนะคะ ได้มีโอกาสไปชมการแข่งขันรถแทรกเตอร์พันธุ์แกร่งของคูโบต้านะคะ ในงานก็มีการจัดแสดงสินค้านวัตกรรมการเกษตรเพื่ออนาคตด้วยนะคะ นี่เลยค่ะรถเกี่ยวข้าวติดแอร์นะคะ ต่อไปเกี่ยวข้าวก็เย็นสบายแล้วนะคะ สบายมากๆ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ ยังมีรถดำนานะคะ ลุยหล่มได้ดีทนทานค่ะ งานปลูกข้าวหรือดำนาก็จะสะดวกสบายแล้ว แล้วก็มีการแสดงสินค้ารถแทรกเตอร์ทุกรุ่นเลยนะคะ ตั้งแต่รุ่นเล็กไปถึงรุ่นใหญ่เลยนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นรถไถ EV แล้วนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะคะเพื่อนๆ รถแทรกเตอร์คูโบต้านะคะ มีหลายรุ่นให้เราเลือกเลยนะคะ ตั้งแต่มีรุ่นติดแอร์อันนี้เลยนะคะ รุ่น M เลยค่ะ จะรุ่น M เนี่ยนะคะจะเป็นรุ่นใหญ่มานะคะ รองมาก็จะเป็นรุ่น L นะคะ ก็มีรุ่นติดแอร์แล้วเหมือนกันนะคะเนี่ย ต่อไปไม่ต้องทนร้อนแล้วนะคะ มีหลาย ๆ รุ่นเลยนะคะ แล้วแต่งบประมาณและความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะคะ และยังมีโดรนเพื่อการเกษตรของคูโบต้าด้วยนะคะ เขาให้เราทดลองบินโดรนด้วยนะคะในงานนี้ค่ะ เมื่อมีโอกาสนะคะ เราก็อยากจะได้สักตัวนะคะ เล็กก็ลองให้พี่เอหัดบินโดรนเลยค่ะ เผื่อจะได้มาไว้ที่บ้านสักตัวหนึ่งนะคะ ยังมีอุปกรณ์ต่อพ่วงและผานต่างๆนะคะ ที่ใช้ในการปลูกและดูแลรักษาพืชไร่นะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ เล็กจะพาไปชมว่าแต่ละอุปกรณ์ใช้งานยังไงนะคะ ดูให้จนจบเลยค่ะ ทุกคนจะโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ มีผานและอุปกรณ์ที่ใช้กับไร่อ้อยและไร่มันสำปะหลังเลยนะคะ นี่คือน้องตัวเล็กรถไถรุ่น B นะคะ ใส่อุปกรณ์สางใบอ้อยนะคะ ไม่ต้องเผาอีกต่อไปแล้วนะคะ เรื่องใบอ้อยก็จะเป็นเรื่องง่าย ๆนะคะ นี่ก็คือนวัตกรรมที่ใช้เครื่องคูโบต้าไปใช้กับรถเอวอ่อนได้นะคะ เป็นการประดิษฐ์สร้างขึ้นมานะคะ และยังมีรถขุดรุ่นเล็กของคูโบต้าด้วยนะคะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นการเอาเครื่องยนต์ของคูโบต้านะคะ ไปดัดแปลงประดิษฐ์เป็นเครื่องตัดหญ้าบ้าง เครื่องสับป่นหรือเครื่องผสมอาหารบ้างนะคะ ทีนี้ Lekky Guide จะพาไปชมผานหรืออุปกรณ์ติดหางรถไถนะคะ ว่าทำอะไรได้บ้างนะคะ รถไถนะคะมีถึงขนาดมีรุ่นไร้คนขับใช้รีโมทคอนโทรลเลยนะคะ อันนี้เป็นรุ่นใหญ่นะคะ M Series ติดหาง ripper นะคะ ส่วนผาน ripper ตัวนี้นะคะ สามารถขุดดินดานหรือดินแข็งๆได้ลึกถึง 50 เซนติเมตรเลยทีเดียว ตามมาติดๆเลยนะคะ ก็เป็นรถไถรุ่น M Series รุ่นใหญ่เหมือนกันนะคะ ขนาด100แรงนะคะ และมาพร้อมด้วย ติดตั้งหางเครื่องปั่นพรวนดินแนวตั้งนะคะ เป็นการปั่นพรวนดิน สำหรับการเตรียมการปลูกอ้อยนะคะ เพื่อรักษาความชื้นในดินค่ะ เตรียมดินเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ตามมาติดๆเลยนะคะ ด้วยเครื่องปลูกอ้อยแบบท่อนนะคะ เครื่องปลูกอ้อยรุ่นนี้นะคะ สามารถเลือกปลูกได้ทั้งแบบร่องเดี่ยวและร่องคู่เลยนะคะ เพื่อนๆสังเกตอะไรไหมคะ เมื่อสักครู่นะคะ เห็นไหมคะ คนขับเขาจะชูมือนะคะ รุ่นนี้นะคะ คนขับไม่ต้องบังคับเลยนะคะ เพราะขับด้วยระบบ GPS นะคะ จะทำให้ปลูกร่องได้ตรงนะคะ นี่เครื่องปลูกอ้อยระบบท่อนนะคะ ใส่ปุ๋ยพร้อมเลยค่ะ เมื่อปลูกอ้อยเสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องทำการดูแลบำรุงรักษานะคะ เราก็จะใช้โดรนนะคะ ในการ ฉีดฮอร์โมน ฉีดปุ๋ย ให้กับอ้อยค่ะ มาอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
รถไถรุ่น M Series นะคะ ก็ติดตั้งอุปกรณ์คาดสปริงนะคะสำหรับการดูแลบำรุงรักษาพืชในไร่นะคะ เพื่อขุดหน้าดินให้มีความร่วนซุยนะคะ หน่ออ้อยจะได้แตกขึ้นมาง่ายๆนะคะ รู้สึกว่าใส่ปุ๋ยได้ด้วยนะน่าปลูกอ้อยเสร็จแล้วนะคะ เราก็ถึงขั้นตอนการดูแลบำรุงรักษานี่เลยค่ะ น้องตัวเล็กรถไถรุ่น B นะคะรุ่นนี้ จำเป็นต้องมีเลยนะคะ ในร่องอ้อย เพราะต้องวิ่งเข้าไปในร่องอ้อยได้นะคะ ก็จะติดอุปกรณ์การฝังปุ๋ยและการพรวนดินเข้าไปที่รุ่นเล็กนะคะ นอกจากทำไร่อ้อยแล้วนะคะ รถไถรุ่น B รุ่นเล็กตัวนี้นะคะ ก็ยังทำในร่องมันได้ด้วยนะคะ ตอนนี้เราแรงงานหายากนะคะ ก็ทำเกษตรเหมือนช่อง Lekky Guide เนี่ยค่ะ ใช้รถไถเข้าร่องมันทำงานแทนแรงงานคนนะคะ อันนี้ก็จะมีผานพรวนหญ้า ผานศาสตร์กรบนะคะ ด้านข้างแปลงนะคะ ที่จอดอยู่2คันนะคะ ก็มีรถตักมันและรถบรรทุกมันหรือรถอีแตนนะคะ ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ นวัตกรรมการเกษตรเพื่ออนาคตของคูโบต้าที่คูโบต้าฟาร์มนะคะ เดี๋ยว Lekky Guide จะพาไปดูส่วนอื่นๆอีก